สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้ชัดเจนแล้วค่ะ หมอฟ้ารับพยากรณ์ดูดวงออนไลน์ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสามทุ่มของทุกๆวันนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะ ได้เด็กถือดาบนะคะ เป็นเจ้าชะตาก็เรียกว่าภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังช่วงนี้จะทำอะไรดูงุนหงิดดูงุนง่านใจเสียเหลือเกินนะคะ ก้าวไม้เท้านะคะ งานเยอะงานยุ่งหน้าที่ความรับผิดชอบสิ่งต่างๆช่วงนี้นะคะ รวมถึงพวกก้าวไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ แต่วันนี้นะคะก็เรียกว่าอารมณ์มันอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยในเรื่องของงานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าต้องจูนอารมณ์นิดนึงเนาะต้องปรับเปลี่ยนสภาวะอารมณ์นิดนึงนะคะ ใครที่อารมณ์รู้สึกหงุดหงิดนะคะ เช้ามาอารมณ์ไม่ดีนะคะ ก็เรียกว่าต้องพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะนะสร้างสร้างบรรยากาศดีๆให้กับตัวเองตั้งแต่เช้าเนาะแล้วรายละเอียดในรายวันมันก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงคนวันอาทิตย์วันนี้นะ Temperance เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจานะคะงานค้าขายงานออนไลน์นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับพวกเรียกว่าการเรียนรู้ก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ด้วยสภาวะอารมณ์เนาะเจ้าชะตาของวันอาทิตย์นะคะ อาจจะทำให้ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเข้าใจนะคะ ในสิ่งที่ มีคนถ่ายทอดมาให้นะคะด้วยอารมณ์ที่มันงุนง่านใจนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นวันนี้คนวันอาทิตย์ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ ส่วนการเงินคนวันอาทิตย์นะคะ Temperance นี้เรียกว่าได้มาหมุนไปหมดไปนะคะ เรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับบริวารนะคะ ลูกหลานนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมมาขอความช่วยเหลือก็ได้ด้วยนะคะ จะช่วยเหลือใครก็เรียกว่า เรียกว่าเอ็นดูเขาระวังเอ็นเราจะขาดด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์การเงินเนี่ยยังพอหมุนได้นะคะ ยังมีรายได้เข้ามายังมีการเงินมาหมุนเข้ามานะคะ แต่ก็อาจจะแบบไม่ได้คล่องเลยทีเดียวนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามันตึงๆมันน้อยลงนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนใครที่คาดหวังในเรื่องของคำว่าโชคลาภนะคะ ถ้ามีตัวเลขก็สลับไปสลับมาให้ดีด้วยนะ แต่อยากจะบอกว่าวันอาทิตย์วันนี้คุณมีโชคจากงานมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเต็มที่กับงานนะคะ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอาจจะมีเรื่องราวคำพูดนะคะ ที่พูดคุยกันอาจจะดูไม่ค่อยจะเข้าหูสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ แต่โสดแบบมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้ก็เรียกว่า เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของคำว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะนะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ หยุดคิดแล้วลงมือทำซะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเก้าและเลขสี่ค่ะ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะคนวันจันทร์นะคะ คิงดาบเลยนะคะ ต้องลุย ต้องสู้ ต้องอดทนนะคะ ในวันนี้จะทำอะไรนะคะ ก็ต้องมีสติ ต้องรอบคอบนะคะนะ ต้องมีในเรื่องของคำว่าการคิด การจัดการ การวางแผนนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ให้กับตัวเอง รวมถึงวันนี้นะคะ บางคนก็เรียกว่ามี มีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามา มีงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่นะคะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ รวมถึงนะคะ เรียกว่าได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ วันนี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานนะคะ ก็เรียกว่ามี มีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะอาจจะได้คำแนะนำนะคะ ดีๆจากหัวหน้างานนั่นเองค่ะ ตำแหน่งลูกน้องบริวารนะคะ ก็เรียกว่าส่งเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในเรื่องของคำว่าตำแหน่งลูกน้องแล้วก็บริวารนะคะ แต่ตัวคุณเองบางครั้งอาจจะต้องเรียกว่าอาจจะลงไปดูลูกน้องไปให้คำแนะนำนะคะนะ หรือว่าไปให้ความรู้สิ่งต่างๆกับลูกน้องเพิ่มเติมก็จะเรียกว่าจะส่งผลดีให้กับเนื้องานของคุณนั่นเองนะคะ การค้าการขายนะคะ ไม่ได้เงียบไม่ได้ซบเซานะคะ เรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภวันนี้ตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ พอได้ค่าขนมอยู่บ้างนะคะ การเงินเนี่ยนะคะ เรียกว่าคนวันจันทร์นะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของคำว่างานจ็อบ งานหารายได้เสริมนะคะ เพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เรียกว่าการเงินวันนี้ก็ยังยังประคองไปได้นะคะ ส่วนความรักนะคะ เรียกว่าได้คู่ที่ดีนะคะ ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าความรักก็ไม่ได้เสียนะ แต่ก็เรียกว่าคนวันจันทร์อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงาน หรืออาจจะวางแผนวางแผนแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยววันหยุดอาจจะพาคนรักพาครอบครัวนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านไปพักผ่อนบ้างนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะ วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะ แต่ก็โสดแบบมีคนเข้ามาคุยๆด้วยนะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะ เดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ ต่อไปมาดูคนวันอังคารบ้างค่ะ คนวันอังคารไพ่สิบเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคด้วยนะไพ่สิบเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าอาอาจจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ดินมรดกนะคะนะหรือจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารก็ได้ด้วยนะคะแฮงแมนนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆในช่วงนี้ รวมถึงพวกไพ่แฮงแมนเนี่ยนะคะ บางครั้งกล้ำกลืนฝืนทนพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะ แต่ก็เรียกว่าทุกๆอย่างเดี๋ยวจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ การงานนะคะ วันนี้ก็เรียกว่างานยุ่งงานเยอะนะคะนะมีหน้าที่มีงานมีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับงานประชุม งานอบรมงานสัมมนานะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของอาการเรียนรู้นะคะนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเข้าคอร์สอบรมหาความรู้ให้กับตัวเองเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การงานนะคะก็ก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีนะ ใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนใครที่มีในเรื่องของการค้าขายนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการค้าขาย ส่วนการเงินเนี่ยนะคะ Wheel of Fortune กับสิบเหรียญมีโชคจากบ้านนะคะ มีโชคจากทะเบียนรถนะคะ บางคนวันนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้ที่ดินเพิ่ม อยากจะซื้อที่ดินเพิ่มนะคะ หรือว่าอาจจะแบบอยากจะปรับปรุงรีโนเวทบ้านนะคะ แต่อาจจะกังวลในเรื่องของเงินอยู่บ้างนะคะ ก็เรียกว่าค่อยๆทำไปนะคะ ในเรื่องของอาการการทำบ้านนะคะ แต่งบ้านหรือว่าต่อเติมใดๆก็ตามแต่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ความไม่เข้าใจกันนะคะ มีอะไรก็พยายามปรับนะคะ ปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะเรียกว่าคุยกันแล้วมันไม่จบมันไม่เคลียร์เนาะมันยังอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจกันอยู่ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ วันนี้คุณโสดคุณน่าจะมีความสุขกว่านะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังนะคะนะ บางคนนี่เรียกว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเลยทีเดียวค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารบ้างค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้พบข้อความสำคัญจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสามมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะสี่ไม้เท้า การงานธุรกิจกิจการมีความโดดเด่นนะคะ ก็เรียกว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของความสุขนะคะ สนุกสนานเฮฮานะคะ กับกับสิ่งที่ตัวเองทำกับงานนะคะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆเข้ามาอยู่บ้างนะคะ วันนี้คนวันพุธนะคะ สุขภาพนี่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะ สายตา แสบตา ปวดตานะคะ สายตาผ้ามัว บางคนนี่ เรียกว่านอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนดึกนอนดื่นนะคะนะก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกเพลียๆอยู่บ้างในวันนี้อ่ะแต่การงานนี้เรียกว่าโดดเด่นนะคะนะยิ่งหนึ่งไม้เท้าด้วยเรียกว่าธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะอ่าเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ต่อยอดธุรกิจนะคะนะหรือวันนี้เรียกว่าถ้าค้าขายนี่ลูกค้าแน่นออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะคะอ่าก็เรียกว่าการงานนี้ค่อนข้างจะมีความสุขกับงานที่ทำนะคะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้ทีมงานที่ดีนะคะแต่บางทีเราคนวันพุธเนี่ยค่อนข้างจะเครียดกับงานเนาะจริงจังกับงานนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอาจจะกดดันตัวเองนิดนึงในวันนี้ส่วนการเงินนะคะคนวันพุธนี่เรียกว่าการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มาจากการทำงานนะยิ่งขยันมากยิ่งมีรายได้มากนะคะถ้าใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะส่วนความรักนะคะก็เรียกว่าโดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะ จากคนที่เรียกว่ามีปัญหากันหรือไม่เข้าใจกันอันนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะหรือบางคู่บางครอบครัวอาจจะมีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกันนะคะเรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็ได้ด้วยนะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าวันนี้คุณยังโสดอยู่นะคะดูเหมือนคุณจะมีความสุขกับงานนะคะกับสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันมากกว่านะคะมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้ไปมองในเรื่องของความรักเท่าที่ควรยิ่งถ้าในเรื่องของแต่ถ้าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธบ้างค่ะ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขเก้าและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสนะคะไพ่ The Moon นะคะ The Moon เนี่ยเครียดเลยทีเดียวนะคะนอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะแล้วพวกไพ่ The Moon มักจะกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะคิดเยอะคิดทุกเรื่องกังวลทุกอย่างนะคะห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงไปหมดเลยทีเดียวนะคะวันนี้ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเด็กจากกุมารจะให้โชคด้วยนะคะก็เรียกว่าพอได้ค่าขนมนะคะสิ่งที่เฝ้ารอสิ่งที่เฝ้าคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องโฟกัสไปแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆนะคะเรียกว่าต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างพลังงานลบๆให้เป็นพลังงานบวกพลังงานที่ดีกับตัวเรานะคะ The Moon เนี่ยข้อดีนะคะจะเกี่ยวข้องกับงานที่ใช้ในเรื่องของคำว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะการจินตนาการนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืนนะคะพิตตี้เด็กดิ้งเด็กดื่มนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับอาหารของกินก็ส่งเสริมดวงนะเพราะถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอาหารของกินนะคะก็เรียกว่าแต่ถ้าใครที่มีงานประจำวันนี้เนาะก็เรียกว่าอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะเหนื่อยๆไปบ้างนะคะแต่โดยภาพรวมก็ happy มีความสุขกับงานที่ทำดีนะ ส่วนการเงินนะคะ เหมือนที่บอกเนาะเด็กถือเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าจะมีการเงินที่ดีเข้ามามีโชคเข้ามานะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันพฤหัสการเงินคุณไม่ได้คุณไม่ได้ถึงกับว่าตึงนะ แต่คุณกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินที่มันกำลังมีเข้ามามากกว่า แต่ถ้าลำพังวันนี้เรียกว่ายังมีกินมีใช้นะคะ ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานกันเลยทีเดียว ส่วนความรักนะคะ ในมุมของความรักหมอฟ้ามองว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะ แต่ The Moon เนี่ยคนวันพฤหัสบางครั้งขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะ บางอย่างนี้ก็ไม่ไว้ใจคนรักนะคะ ชอบจับผิดคนรักนะคะ เปลี่ยนจากการจับผิดมาเป็นเอาอกเอาใจจะดีกว่าไหมนะคะ เรียกว่าเป็นการเติมเต็มในเรื่องของความรัก มันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ อย่ามัวแต่ไปมองคนที่เขาไม่ได้สนใจเรานะ คนที่สนใจเรายังมีนะคะ เพียงแค่คุณเปิดใจเท่านั้นเองค่ะ สุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเกิดจากการที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเอง เพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะ Chariot การเดินทางนะคะชีพจรลงเท้านะคะ Chariot เนี่ยต้องควบคุมต้องจัดการต้องดูแลนะคะ ต้องเตรียมในเรื่องของงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของการวางแผนวางแผนในเรื่องของงานด้วยนะคะ ยิ่งคิงไม้เท้าขึ้นมาเนาะก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับงานทั้งนั้นเลย วันนี้หน้าที่ความรับผิดชอบก็ค่อนจะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคนวันศุกร์นะคะสามไม้เท้าขึ้นด้วยเนาะก็เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับงานสื่อสารนะคะ งานติดต่อนะคะนะงานตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะก็ได้ด้วยนะคะ การงานวันนี้ก็เรียกว่าโดดเด่นแล้วก็มั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่างานจะยุ่งงานจะเยอะ แต่คุณก็เรียกว่าควบคุมได้คุณจัดการได้นะ เรียกว่าได้ทีมงานที่ดีด้วยนะคะ มาเป็นกำลังมาเป็นแรงผลักดันนะคะทำให้งานวันนี้ค่อนข้างจะ เรียกว่าขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีเลยทีเดียว หรือถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าขยันนะคะ คนวันศุกร์นะ การเงินนี่ได้มาจากความขยันได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้นเลย เพราะเป็นไพ่ของการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขยันเข้าไว้การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามา หรือใครที่หรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยนะคะไพ่ Chariot เนี่ยนะคะ ใครที่อยากจะได้บ้านอยากจะได้รถนะคะ ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ หรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ลองไปดูนะตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะ ส่วนความรักนะคะ โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าความรักเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันนะ แต่วันนี้คนวันคนวันศุกร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่เนี่ย คุณคุณจะโฟกัสในเรื่องของงานอนาคตนะคะนะการสร้างอนาคตให้กับตัวเองและครอบครัวมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะเต็มที่กับงานมากกว่าที่จะ เรียกว่า มีในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวานแหววเรียกว่าต่างคนต่างก็มองตาก็รู้ใจเนาะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ หรือที่ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขห้าและเลขสามนะคะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ The Empress นะคะ อุดมสมบูรณ์นะ รายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าคุณหญิงคุณนายด้วยนะ มีความเป็นอยู่ที่เรียกว่าค่อนข้างจะสุขสบายเลยทีเดียวนะคะเจ็ดดาบนะคะ วันนี้ดูทำอะไรดูมีลับลมคมในมีความลับนะคะนะดูลับลับล่อๆเลยทีเดียวนะคะ หรือพวกไพ่เจ็ดดาบบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับสายลับนักสืบได้นะ งานชิปปิ้งนะคะนะหรืองานอีเวนต์ก็ได้ด้วยนะคะไพ่เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ วันนี้คนวันเสาร์จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานเอกสารต้องดูให้ดีต้องตรวจทานให้ดีนะคะอาจจะไปลงนามไปเซ็นสัญญาไปออกหน้าออกตาไปค้ำประกันไปช่วยเหลือใครนะคะ อันนี้ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยนะไพ่ The World นะคะ The World นี่เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หรือไพ่ The World จะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์นะคะ งานออนไลน์ค้าขายบนโลกออนไลน์ ติดต่อกับลูกค้าทางไกลนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เรียกว่างานถึงแม้ว่าจะดูยุ่งดูเยอะนะคะ แต่คนวันเสาร์ก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขกับงานกับหน้าที่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินคนวันเสาร์นะคะ หมอฟ้ามองว่าอุดมสมบูรณ์นะในเรื่องของการเงินมีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเลยทีเดียวนะคะ ใครที่บอกว่าการเงินแย่ๆนะ เรียกว่าการเงินจะดีขึ้นนะคะ วันนี้โชคลาภก็มีเข้ามาด้วยนะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์นะคะ ผู้หญิงจะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะ ส่วนในมุมของความรักนะคะ หมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ เพราะ The Empress นะคะนะ เรียกว่าเป็นความรักที่ดีด้วยเนาะ แล้ว The World ก็เรียกว่าไว้วางใจเชื่อใจกันคบกันด้วยความสบายอกสบายใจนะคะ แต่ใครที่แอบมีกิ๊กนะคะนะ มีคนแอบคุยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคู่รักคู่ครองอาจจะจับได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามาคุยนะ แต่ แต่ประเภทหมายอไก่นะนะคะ มาไวไปไวมากกว่านะคะ อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะคะ แต่บางคนก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตัวคุณเองอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันค่ะ สุขภาพวันนี้คนวันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่านะคะ มีมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขานะคะ บางคนปวดข้อเข่าปวดขาข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ ความกลัวอยู่ที่จินตนาการนั่นแหละความจริงแล้วไม่มีอะไรที่เธอต้องกลัวเลยเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขสองและเลขหนึ่งค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะเลขเลขหน้าไพ่นะคะประจำวันที่สิบหกนะคะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะว่าไพ่ยิปซีจะให้เลขอะไรกันบ้างค่ะ เลขหนึ่งนะคะ จัสติกนี้หนึ่งหนึ่งนะ เลขศูนย์นะคะ เลขสาม เลขหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี้เลขเดียวกันนะ เลขห้านะคะ อ่ะก็มีระวังเลขเบิ้ลเบิ้ลด้วยนะมีหนึ่งนะคะมีศูนย์มีสามมีหนึ่งมีห้านะคะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นมักจะเป็นตัวเลขเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลขสามกับเลขแปดก็ต้องระวังด้วยก็แล้วกันนะคะก็ขอให้ รับทรัพย์รับโชคตามกำลังบุญนะคะของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ